สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำข้าวหน้าเนื้อญี่ปุ่นไข่ออนเซ็นมาฝากกันค่ะ วิธีการทำทำตามได้ไม่ยากเลยนะคะ แต่รับรองว่าเป็นเมนูที่อร่อยมากๆค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ มีเนื้อวัวสไลด์แบบบาง มีทั้งแบบติดมันและแบบไม่ติดมันนะคะ แล้วแต่ชอบได้เลยค่ะ มีต้นหอม พริกไทยดำ สาเก น้ำมันมะกอก น้ำตาลทราย น้ำมันงา ซีอิ๊วญี่ปุ่น มิริน หอมหัวใหญ่ ไข่ออนเซ็น แล้วก็ข้าวญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นหัวหอมกันก่อนค่ะ หัวหอมเราจะหั่นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ หั่นให้ได้ขนาดประมาณตามในคลิปเลย และในขั้นตอนถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาซอยต้นหอมกันค่ะ สามารถทำตามแบบในคลิปได้เลยนะคะ และนี่ก็คือเนื้อวัวสไลด์ที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ก่อนที่เราจะนำไปผัด เดี๋ยวเราจะมาคลี่ให้เขาเป็นแผ่นๆแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ผัดง่ายไม่ติดตัวกันค่ะ เรามีทั้งแบบติดมันและแบบไม่ติดมันเลยนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดชอบทานแบบไหนสามารถเลือกได้เลย หรือจะทำทานผสมกันแบบนี้ก็ได้ อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ และในขั้นตอนถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดเนื้อกันค่ะ ใส่น้ำมันงาลงไป ตามด้วยเนื้อที่เราได้เตรียมไว้ใส่ลงไปผัดได้เลยค่ะ เราจะผัดให้เนื้อสุกนะคะ พอเนื้อสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปพักไว้ค่ะ และหลังจากที่เราผัดเนื้อสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ ตามด้วยหัวหอม ใส่หัวหอมลงไปผัดนะคะ เราจะผัดให้หอมเลยค่ะ แล้วพอเราผัดหัวหอมมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ พอหัวหอมของเราหอมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำซุปลงไปค่ะ ใส่น้ำซุปลงไปเลยค่ะ พอใส่น้ำซุปลงไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงเครื่องกันนะคะ ซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย มิริน สาเก พริกไทยดำค่ะ พริกไทยดำใส่มากน้อยได้ตามชอบเลยนะคะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ในขั้นตอนนี้เราสามารถชิมรสชาติได้นะคะ สามารถปรับเพิ่มรสได้ตามชอบเลยค่ะ และพอเราได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะใส่ต้นหอมลงไปค่ะ พอใส่ต้นหอมลงไปแล้ว ก็ตามด้วยเนื้อที่เราได้ผัดไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และพอเราใส่เนื้อลงไปแล้วนะคะ ก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะ แต่เราไม่เคี่ยวนาน ปิดฝาพักไว้ให้น้ำเขางวดลงสักเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้เราก็เคี่ยวมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ น้ำเขาก็งวดลงประมาณนี้แล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราโรยต้นหอมลงไปเล็กน้อยนะคะ และนี่ก็คือข้าวญี่ปุ่นที่เราได้หุงไว้นะคะ วิธีการหุงข้าวญี่ปุ่นเราแปะคลิปไว้ให้ที่ด้านล่างแล้ว สามารถเข้าไปรับชมได้เลยนะคะ เราก็ตักข้าวใส่ถ้วยเลยค่ะ พอเราตักข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็นำเนื้อที่เราได้ผัดไว้ นำมาวางลงบนข้าวเลยค่ะ เราจะใส่ทั้งตัวเนื้อ ใส่ทั้งผัก แล้วก็ใส่ทั้งน้ำที่เราได้ผัดได้เลยนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะนำไข่ออนเซ็นมาวางด้านหน้าค่ะก่อนที่เราจะนำไข่ออนเซ็นมาวางด้านหน้าให้เราจัดพื้นที่ให้เขามีพื้นที่ให้ไข่ออนเซ็นลงสักนิดนึงนะคะ เราจะวางไข่ออนเซ็นลงไปตรงกลางค่ะ ไข่ออนเซ็นเราได้ทำไว้แล้วในคลิป YouTube นะคะ แปะคลิปไว้ที่ด้านล่าง ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปชมและทำตามกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไข่ออนเซ็นลงไปแล้วก็จัดหน้าตาให้ดูสวยงามน่ารับประทานนะคะ พอได้แบบนี้แล้วก่อนเสิร์ฟเราก็จะโรยต้นหอมแล้วก็โรยงานะคะ นี่ค่ะโรยงาลงไป เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวเนื้อญี่ปุ่นไข่ออนเซ็นจากทางช่องขายดี Channel ของเรา วิธีการทำทำตามได้ไม่ยากเลยนะคะ รับรองว่าทำออกมาแล้วอร่อยมากๆ ถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ